สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซุ่มคบก่อนแต่ง วิกกี้ เวียร์ ศุกลวัฒน์ตอบแล้วเรื่องซุ่มคบแพท ณปภา หากย้อนกลับไปเป็นหนุ่มที่มีข่าวเมาส์กับสาวๆไม่เว้นวัน สำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่มีทั้งสาวทั้งในนอกวงการ เวียนวนมาเป็นข่าวอยู่ด้วยประจำ แต่ก็ยังไม่มีสาวคนไหนที่พระเอกหนุ่มจะยกสถานะแฟนให้อย่างเต็มปาก จนล่าสุด มีข่าวออกมาผ่านโลกออนไลน์ว่าช่องหลากสีกำลังจะเสียดุลให้ช่องน้อยสี เพราะในข่าวบอกว่าเวียร์กำลังตามจีบแพท ณปภา นางเอกของวิกพระรามสี่อยู่ มีข่าวออกมาอย่างนี้หนุ่มเวียร์จะว่ายังไงบ้าง ตอนนี้ผมยังไม่มีรายจีบใคร เพราะตอนนี้แค่ถ่ายละครสองเรื่อง ผมก็ยุ่งมากแล้ว ยิ่งบอกว่าเป็นนางเอกช่องน้อยสีด้วยแล้ว ผมเองรู้จักและสนิทกับนางเอกช่องน้อยสี ก็มีมิ้นท์และพรีม เพราะเป็นน้องๆในบ้านพี่เอ ส่วนนางเอกช่องน้อยสีคนอื่นแทบไม่ได้รู้จักด้วยเลย เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมา ผมว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างแรงเลย สถานะผมตอนนี้บอกได้เลยว่าโสด สำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ปัจจุบัน ก็ได้เป็นฝั่งเป็นฝากับสาวนอกวงการอย่างวิกกี้ ที่เพิ่งแต่งงานกันไปล่าสุด พร้อมเปิดใจถึงภรรยาตั้งท้องว่าตื่นเต้นนะครับ สิ่งใหม่ที่เราไม่เคยมาก่อน แต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็คงจะทำได้ มีเพื่อนมีผู้ใหญ่ คนที่เคยมีประสบการณ์ให้คำแนะนำตลอด แล้วเราก็ศึกษาเราอะไรเองด้วย เพราะว่าเราอยากมีวิธีการเลี้ยงลูก หรือเป็นในแบบของครอบครัว แบบฉบับของคณารส แล้วก็จะมีเวลาให้กับครอบครัวเยอะมากที่สุด เท่าที่จะทำได้ วิกกี้ไม่ค่อยแพ้ท้องครับ ผมเองก็ไม่มีแพ้แทนด้วย ทุกวันนี้กินเยอะมากเลย พยายามกินด้วยกัน เขาบอกว่าเวลาคนที่ท้อง บางทีจะกินจุกจิก กินน้อยแล้วน้ำหนักมันจะไม่ค่อยขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าต้องกินให้ดูว่ามันต้องกินเยอะๆ กลายเป็นว่าน้ำหนักมันอยู่ที่ผมหมดเลย ตอนนี้ผมขึ้นมา สองถึงสาม โล ส่วนดราม่าคนท้องไปเดินป่าไม่ต้องห่วงครับ ผมดูแลอย่างดีที่สุด แข็งแรง จริงๆแล้วคนท้องไม่ใช่คนป่วยเนาะ แต่ว่าในช่วงเวลามันเริ่มท้องแก่ขึ้นเยอะๆ เราก็ต้องดูว่านี้ไหวหรือไม่ไหว แต่ถ้าเขาไหวเราก็ไม่อยากห้ามเขามาก เพราะห้ามมากมันก็เครียดไง เราก็คอยดูว่านี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้แค่ไหน แต่ไม่อยากไปห้ามเยอะเพราะรู้สึกว่ามันเยอะไปหรือเปล่า คนคงเป็นห่วงแหละ ขอบคุณที่เป็นห่วง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์รูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ